สวัสดีครับเพื่อนครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ แป๊บแป๊บวันเสาร์แล้วนะเพื่อนวันเสาร์แล้วก็ ข่าวที่เราตามอยู่ ทุกวันก็คือเรื่อง กู้ภัยนะฮะกู้ภัย ที่ตึกถล่ม 30 ชั้นนะของสำนักงานสตงเนี่ยนะ สำนักงานสตงตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจแต่คนอื่นตรวจนู่นตรวจนี่ตรวจนั่น แต่ลืมตรวจ องค์กรตัวเอง ผมเล่าไปแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยรีบลบโพสต์เลยนะ โพสต์ที่ว่าออกแถลงการของสำนักงานสตงเนี่ยออกมาแถลงการเราต้องจับมือกันเราต้องสามัคคีกัน เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของพวกเรานู่นนี่นั่น ผม ไม่อยากด่าฮะเพราะว่าทุกคนด่าแทนผมไปแล้ว มึงเนี่ย ไม่เคยเอ่ยคำ เสียใจ กับผู้ที่สูญเสียสักคำเลย ไม่เคยเอ่ยคำว่า ขอแสดงความ รับผิดชอบ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะสอบสวนนู่นนี่นั่นไม่มีพูดสักคำเลย มึงมีแต่มาโอ้ยเราจะจับมือกันเพื่อเรียกกู้ศักดิ์ศรีเรากลับคืนมา ศักดิ์ศรีพวกมึงเหรอแค่องค์กรอิสระผมไม่อยากจะพูดผมมีข้อมูลเยอะครับกับองค์กรอิสระไอ้สตงเนี่ยนะ ที่คุณไปตรวจหน่วยงานอื่นเนี่ยแม้ทั้งโครงการอาหารเด็กเนี่ยนะคุณไปตรวจเขาเนี่ยนะ ค่าผักชีผักกาดผักกะหล่ำคุณยังจะขอบินใบเสร็จแว็กเหรอ 7% เหรอ คุณกลัวเขาโกงแม้ทั้งไอ้ค่าผักค่าหญ้าค่าอะไร มาเลี้ยงเด็กเนี่ยนะ แม้กระทั่งกระดาษริมมีคนมาฟ้องผมนะกระดาษริมเนี่ย ริมนึงเนี่ย มันมีหลายผมไม่อยากพูดคำหยาบมีหลายตัวที่สำนักงาน ตรวจเงินแผ่นดินที่มันแสบๆอ่ะมันไปพูดไม่รู้พูดทีเล่นทีจริงเปล่า มันบอกให้เขานับอ่ะว่าริมนึงเนี่ยกระดาษคุณสั่งมาในหน่วยงานคุณเนี่ยริมนึงเนี่ยมันมีครบไหม ครบ100 แผ่นไหมสมมติว่าริมนึงมี100 แผ่นนะ คุณเคยนับไหมว่ามันครบ100 แผ่นไหม ดูดิ มันถึงขนาดนั้นเพื่อนแล้ว ตอนนี้น้ำลดตอผุดครับ ไอ้พฤติกรรมแสบๆของไอ้เจ้าหน้าที่ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี่ผุดออกมายังกับน้ำพุอ่ะ วันหน้าผมจะมาลากไส้ให้ นะว่า มันแสบยังไงบ้างอย่างไปตรวจงานที่ต่างประเทศเหมือนกันสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยไปตรวจหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ต่างประเทศเนี่ย กินหรูอยู่สบายเขาเลี้ยงดูปูเสือแม่งโอ้โหจะบอกให้ไม่อยากจะเล่าผมมีข้อมูลเยอะฮะกับสำนักงานนี้นะก็ไม่ว่ากัน ก็ต้องตรวจสอบกันไปครับอ่ะ บ่นจบละ มาพูดเรื่องนี้ดีกว่าเพื่อน เรื่องนี้นะผม ก็อยากเล่าเพื่อนฟังเพราะว่าผม ไม่สบายใจเลยเพื่อน มันมีเพจหนึ่งนะเขาเรียกเพจนรก มันโพสต์ด่า อาจารย์ชัชชาตินะครับอาจารย์ชัชชาติท่านก็ บางวันท่านก็เหนื่อยนะท่านก็นั่งนั่งแล้วอาจจะหลับเผลอหลับเนี่ย มันก็ถ่ายรูปท่านไปเสียประจาน เอ้ยมึงกลับไปนอนบ้านเลยแล้วก็มีไอ้สกคนหนึ่งนะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อพรรคมัน ไอ้เนี่ยผมว่า มันไม่น่าเกิดมาเป็นมนุษย์ครับปากมันเนี่ยนะมันบอกว่ามันว่าในที่ประชุมแล้วว่าท่านชัชชาติบอกว่า คนก็ตายหมดแล้ว ท่านจะมาเฝ้าอยู่นี่ทำไม เฝ้าซากตึกทำไมท่านทำไมไม่ไปทำอย่างอื่น ไปช่วยเหลือประชาชนที่ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ท่านมาตรงนี้ทำไมมาด่าท่านมาว่าให้ท่านนะครับปากแจ๋วไอ้เหี้ยนี่ปากแจ๋วขออนุญาตด่ามึงเลยว่ามึงกินภาษีกูนะครับไอ้เหี้ยเนี่ย แล้วสรุปว่ามันก็ไปว่าในที่ประชุมเลยปากแจ๋วเนี่ยมันว่าคนตายไปหมดแล้วท่านจะมานั่งงมโคงอะไรอยู่นี่ไม่เห็นมีประโยชน์เลย ท่านชัชชาติท่านก็เลยบอกว่า คุณอย่าพูดนะครับ กรุณาอย่าใช้คำพูดว่า เสียชีวิตหมดแล้วเพราะญาติผู้ประสบภัยเนี่ยเขายังรอ ความหวังอยู่ยังรออยู่ลูกเมียเขายังรออยู่ว่าเขาอาจจะรอด เราทุกคนต้องมีความหวังคุณอย่าใช้คำพูดนี้ท่านชัชชาติก็ด่าแบบนิ่มๆแม่งก็เลยหุบปาก ผมก็อยากให้ลูกเมียมึงนะติดอยู่ในนี้นะแล้วมึงจะพูดอย่างนี้ไหมมีหลายตัวฮะมีโอ้หลายตัวผมอยากเล่าที่มันเหี้ยๆพูดหยาบๆเลย ทั้งที่ทีมกู้ภัยเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาทำงานอย่างลำบากมากมันไม่ง่ายๆนะเพื่อนแล้วพวก ซากปรักหักพังเนี่ยมันใหญ่ไงมันใหญ่มากเป็นแท่งคอนกรีตเป็นผนังใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เครื่องจักรยก แล้ว บางทีอ่ะเครื่องจักรยกไม่ได้ก็ใช้มือคนนะต้องใช้กำลังคนต้องแบบ ชื่นชมทีมงานทุกทีมงานฮะทุกประเทศนะอิสราเอลสหรัฐจีนก็มาครับญี่ปุ่นก็มานะญี่ปุ่นก็มาแล้วนะ แล้วก็ เห็นบอกว่าตอนนี้ทีมกู้ภัยของอิสราเอลกลับไปแล้วนะฮะเพราะว่าเขามีภารกิจที่อื่น ภารกิจที่เขาทำตรงเนี้ยได้รับมอบหมายนี่สำเร็จลุล่วงแล้วเขาก็กลับไปนะฮะกลับไป แล้วก็มีดราม่าอยู่นะไอ้ทีมอิสราเอลนี่เห็นว่าเรื่องที่หลับที่นอน มีใครก็ไม่รู้มาดราม่าว่าเรื่องที่นอนบ้าบอคอแตกแล้วก็ หลายเรื่องฮะไปดูข่าวแล้วกันผมขี้เกียจเล่าเอาไงว่า ไอ้ข่าวเนี่ยเราฟังแล้วเราต้องใช้สตินะเพื่อนนะ อย่าเชื่อ ในสิ่งที่ได้ยินมานะฮะจนกว่าจะพิสูจน์นะฮะหลายเรื่องฮะหลายเรื่องข่าวลือและไอ้พวกป่วนก็เยอะไอ้พวกเหี้ยเยอะนะครับเยอะมากพวกเหี้ยเนี่ยเข้าไปเมาแล้วเข้าไปป่วนเข้าไป มั่วตัวไปกินฟรีนอนฟรีอยู่ฟรีมีเยอะแยะพวก มันมีหลายประเภทนะฮะคนเราฮะก็ต้องสแกนคนนะสแกนคนที่เข้าไปในพื้นที่นะฮะ ขนาดผมผ่านไปผม ยังไม่เข้าไปเลยผมยังอยู่ด้านนอกเลย ก็เล่าเพื่อนฟังนะว่า ตอนนี้เนี่ยน้ำลดตอผุดเพื่อน ใครทำเหี้ยอะไรไว้นี่ก็ สังคมก็จะตรวจสอบครับนะครับ หลายเรื่องที่ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะฮะเพราะว่าเห็น สถานทูตจีนออกมาพูดนะบอกว่าถ้าตรวจสอบพบว่า มีการจ่ายใต้โต๊ะ ให้เจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นเพื่อจะได้งานตัวนี้นะเพราะว่าบริษัทจีนเขาได้งานโครงสร้างใช่ไหมเขาได้งานโครงสร้าง ก็เดี๋ยวจะตรวจสอบดูนะถ้าผิดก็ต้องจัดการอย่างเด็ดขาดอันนี้ ทางรัฐบาลจีนเขาพูดมานะต้องตรวจสอบก็ว่านไปฮะเหล็กโปงเหล็กปลอมเหมือนกันนะฮะเหล็กที่ไม่มีคุณภาพจากบริษัทจีนนะ ก็ว่านไปแล้วกันนะครับ ก็มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าครับเพื่อน ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมเลยมันจะบาปนะฮะก็ สรุปว่าให้กำลังใจอาจารย์ชัชชาตินะครับอย่างมากมายมหาศาลกับทีมงานของท่านผู้ว่านะฮะท่านรองผู้ว่าด้วยนะฮะ แล้วก็ทีมกู้ภัยทุกทีมนะฮะไอ้ที่มีดราม่าว่าเอ้ยทีมฝันดีฝันเด่นเนี่ยให้ถอนกำลัง ไปแล้วก็เดี๋ยวให้ทีมใหญ่เขากลับมานู่นนี่ก็เป็นข่าวที่ ฟังแล้วอย่าไปเชื่อทั้งหมดนะฮะ นะครับอย่าไปเชื่อเพราะว่าผมว่า ทุกคนน่ะมีเจตนาดีหมดนะไม่ว่าทีมใหญ่ทีมเล็กมันไม่มีหรอกทีมมีเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นก๋วยจั๊บ เส้นสายอะไรไม่มีทุกคนก็คือจิตอาสามาช่วยโดยไม่รับผลตอบแทนไม่รับเงินรับทองเลยนะฮะก็มาช่วยกัน โอเคครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับ คิดดีครับ